ป๊าดพี่น้องบ่ได้มาโดน ใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่แล้วก็งามพร้อมพี่น้องเก็บก่อนเก็บ เก็บก่อนที่เขาสิ แก่เนาะพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้แม่นิดพา มาสำรวจ บ้านผักตั๊กแตนจ้าพี่น้องว่า ใหญ่ ใหญ่โตแห้งยัง บ่ได้จากบ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วพี่น้องประมาณ ประมาณเท่าไหร่สองอาทิตย์แล้ววะบ่ได้มาเนาะแล้วบัดที่นี่แม่นี่ก็เลยว่าเออ มาจอบเบิ่งก่อนเพื่อเขาสิ สิใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องไก่ใจ ใหญ่อีหลีจ้าพี่น้อง ใหญ่แล้วก็งามซ้ำฟ้าวเก็บก่อนพี่น้องก่อนเขาสิออกดอกออกดอกแล้ว เขาสิแข็งสิหยาบ มันสิบ่แซ่บจ้ะพี่น้องตามมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง มามาอากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเปลี่ยนแปลงแฮงหลายเดี๋ยวตามมาเก็บ ผักตั๊กแตนกันจ้ะพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องบ่ได้มาโดน ใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่แล้วก็งามพร้อมพี่น้องเก็บก่อนเก็บเก็บก่อนที่เขาสิ แก่เนาะพี่น้อง นี่ แก่บ่แซ่บเด้ เลือกเอาแต่อ่อนๆถ้าแก่แล้ว สิแข็งบ่แซ่บ พุ่นน่ะ นี่บ่ได้เข้ามาเบิ่งโดนแล้ว ข้าจะไปเลาะ <laughs> พุ่นน่ะ เลือกเลยบัดทีนี้ ตะกี้ยังงันอยู่ต่ำๆบ่ทันพ้นดิน แต่อันนี้ ใหญ่แล้ว นี่ หญ้าตั๊กแตนพี่น้องผักตั๊กแตน นี่ นี่
นี่พี่น้อง เนี่ยเขาสิเลื่อย เป็นพืชไม้เลื่อย นี่นี่แห่งอยู่ฟังผุ่นงามงามผุ่น ผุ่นเห็นบ่ ฟังผุ่นแห่งงาม แต่เขาก็เก็บฟังที่เขาเก็บได้ เลือกเอาตอนอ่อนพี่น้อง แก่บ่แซ่บแก่แข็ง หยาบ คือคนนั่นล่ะ <laughs> คือคนแห่งเฒ่าแห่งหยาบ เดี๋ยวไปอีก นี่พี่น้อง นี่ยามออกดอกงามงาม สีสัน นี่ เลือกเลยบัดทีนี้เลือกได้แล้ว สวยเลือกได้แล้ว เห็นบ่พวงดอก นี่ นี่พวงดอกเขาพี่น้อง ฟ้าวเก็บก่อนที่ เขาจะแก่แล้วเขาจะไม่อร่อย ผุดอยู่ฟังผุ่นงามๆพี่น้อง พี่ฟังผุ่นให้งามค่ะ เอาบ่ได้ นี่นี่ นี่อวบอวบเลือกเอาอ่อนๆอวบๆเลยพี่น้องเลือกได้ ตัวใดแก่เฮาก็ปล่อยไป นี่ อึบอึบถั่วพูแห่งอยู่ต่ำๆแห่งอ่อนๆแห่งแสบเลยพี่น้อง นี่ ตอนที่มายังอัน ยังบ่ขึ้นหลายพี่น้อง เขาว่าเขาเพิ่ง เพิ่งขึ้น ตอนนี้เดออกมาแล้ว นี่
ยังกรอบอยู่พี่น้อง พี่ นี่ เขาจะค่อนข้างคือหญ้าแน่ แต่อัน เขาสิเป็นริมเหลี่ยมนี่ นี่พี่น้องแต่มีตีนมีมือจับ ค่อนข้างสิออกใกล้ออกดอกแล้ว ถ้าเก็บเก็บตอนอ่อนๆ ถ้าเขาแก่ จะหยาบ บ่แซ่บพี่น้อง นี่ นี่นี่พี่น้อง เนี่ยอยู่ตามนี่ โอ้ย หักเปาะๆเลยความอ่อนของเขา นี่ เดออกมาจากอันนี้แล้ว <coughs> นี่ บ่ได้มาโดน นี่ นี่ อึ๊บ อวบๆอ่อนๆอยู่อยู่ข้างในหลายๆ นี่ นี่พี่น้อง อ่อนๆอวบๆงามๆ พุ่น มันนี่สิเลือก <laughs> พี่ โอ้ย แล้วก็นี่ น้อง นี่ นี่จะดี อุ้ยหัก นี่ โอ้โหกรอบ นี่ คุณเสียงรถไฟ เสียงรถไฟเขาคาดิบ โอ้ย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 สะอ่อนงามงามงาม งามนี่แม่นเมดนี่ นี่ เลือกเลยพี่น้อง อืมพี่ นี่จังสีแห่งงามคักนี่แห่งอ่อนนี่ นี่ ปาด เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สวดออกมาจากอันนี้แล้วนี่นี่ นี่ สวดออกมาจากเอ่อ อีหยังก็ลวด ฟังพุ่น เลือกเก็บได้ตามใจชอบ สวยงามกรอบ นี่ นี่ เก็บจุ่มนี่แม่นี่ก็สิไปแล้วพอแล้ว ปล่อยให้เขาออกดอกบ้าง จะกินหมดกินเสียง <laughs> ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติ เป็นพืชไม้เลื่อยได้พี่น้องนี่ หน้าหนาวเขาก็สิยุบ หน้าร้อนเขาก็สิขึ้นมา นี่ กำลัง ออกดอกอ่อนๆแล้ว เขาก็เลือกเอาแต่ ยอดอ่อนๆเอา ที่เหลือเขาก็ปล่อยให้เขาออกดอก อืม พี่ โอ้ย สะอ่อนคัก พุ่นน่ะอยู่ฟังพุ่น ฟังพุ่นทั้งหลาย ตั๊กแตนตัวนี้เขาจะเกิด ที่เดียวซ้ำๆประจำเพราะเขาไม่มีหากมีอันนี้ มีหากมีอันนี้อยู่อัน อยู่ข้างล่าง หน้าหนาวเขาก็จะยุบลงตายลง ต้นนั้น ยุบต้นตายลงแต่หน้าร้อนเขาก็สิปง ออกดอกสวยงามให้เฮาได้ชื่นชมและได้กิน
จ้าพี่น้องเบิ่ง อ่อนๆอวบๆทางนั้นนี่เห็นบ่ พี่ เนี่ย กินได้หลายคาบอยู่ไปกินกับอัน ป่นขนมจีนตำบักหุ่ง นี่หรือจะเอาไปผัดน้ำมันหอย ก็ได้ จ้าพี่น้องคลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งๆให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เบิ่งข้างหลังยังเต็มเลยพี่น้อง